Probiotic คืออะไรกินยังไงกินแล้วดีอย่างไร มันดีจริงหรือ Probiotic นะครับคือจุลินทรีย์ดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราครับ ถ้าให้เลือกอาหารเสริมตัวเดียวสำหรับผมผมเลือกตัวนี้ครับ ผมกินทุกวัน Probiotic นะครับ มันช่วยทั้งเรื่องระบบย่อยอาหาร ระบบภูมิคุ้มกันสุขภาพโดยรวม จนถึงระบบเผาผลาญและการควบคุมน้ำหนักนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยใครก็ตามที่ยังไม่อยากทานอาหารเสริมกินอาหารธรรมชาติก่อนได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ต กิมจิ นัตโตะ ซาวเครานะครับ คอมบูชา มิซุปมิโซะได้หมดเลยนะครับ สลับสลับกันทานนะครับ แนะนำให้ทานทุกวัน ถ้าเกิดเราทานไม่ได้ทุกวันก็ทาน Probiotic เสริมได้ ทั้งแบบซอง ทั้งแบบเม็ดเลือกได้ตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเรากิน Probiotic ธรรมชาติเราอย่าลืมกินพรีไบโอติกนั่นคืออาหารของเชื้อจุลินทรีย์ดีนะครับ ได้แก่ผักใบเขียว ผักหลากสี แล้วก็ผลไม้ที่ไม่หวานจัด แต่ถ้าเป็นพวกอาหารเสริมเขาจะมีพรีไบโอติกผสมอยู่แล้ว นั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆ เดินให้เยอะ ลำไส้ขยับดี ขับถ่ายดี นั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจสูตรลดน้ำหนักนะครับ แบบทำตามง่ายๆ พิมพ์มาครับ สาม สี่ ห้า หรือ add ไปที่ ไลน์ at doctor Top Store ไปลุยกันครับ กลิ่นตัวไม่มั่นใจโดยเฉพาะช่วงร้อนๆหรือมีประจำเดือน จุดซ่อนเร้นมีกลิ่นคันหรือระคายเคืองบ่อยๆ หรือแม้แต่ผิวพรรณที่ไม่เปล่งปลั่งเหมือนเคย น้อยคนครับจะรู้ว่าสาเหตุเหล่านี้เกิดจากการที่มีความไม่สมดุลของ พี เอช ในจุดซ่อนเร้นและแบคทีเรียดีที่ไม่เพียงพอ จากงานวิจัยพบว่าแบคทีเรียดีในร่างกายผู้หญิงสำคัญมาก โดยเฉพาะเจ้าตัว Lactobacillus acidophilus ที่ช่วยรักษาสมดุลกรดด่างป้องกันกลิ่นและการติดเชื้อ นอกจากนี้ยังมี Bifidobacterium breve ที่ช่วยควบคุมฮอร์โมน ลดอาการปวดประจำเดือนและ Lactobacillus plantarum ที่ช่วยดูดซึมวิตามินทำให้ผิวเปล่งปลั่งจากภายใน อย่างตัวนี้มี Probiotic ถึง สิบเจ็ด สายพันธุ์นะครับ พร้อมพรีไบโอติกที่คัดสรรมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะแค่วันละซองครับ ช่วยดูแลสุขภาพคุณผู้หญิงได้ ครบจบในซองเดียว แถมยังใช้ง่าย แค่ฉีกซองเทใส่ปาก รสชาติอร่อย ไม่ต้องงอน้ำสะดวกพกพา ทานได้ทุกที่สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมกดลิงก์ในไบโอเลยครับ ไป ลุยกัน สาวๆ ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางวันถึงรู้สึกไม่มั่นใจระคายเคืองหรือมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ จริงๆ แล้วร่างกายของผู้หญิงเราต้องการการดูแลเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะเรื่องสมดุล พี เอช ในจุดซ่อนเร้น นักวิทยาศาสตร์พบว่าแบคทีเรียดีอย่าง Lactobacillus acidophilus ช่วยรักษาสมดุลความเป็นกรดด่างได้อย่างเป็นธรรมชาติ ปกป้องจากเชื้อก่อโรคลดการระคายเคือง อย่าง Probiotic ยอดฮิตตัวนี้ก็มีเชื้อตัวนี้เป็นหลักเลย นอกจากนี้ยังมี Bifidobacterium breve และ Lactobacillus plantarum ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันทำให้สุขภาพแข็งแรง จากภายในสู่ภายนอก ไม่ว่าจะเรื่องผิว ขับถ่ายและสุขภาพโดยรวม แถมยังมีพรีไบโอติกอีก เจ็ด ชนิด ทานวันละ หนึ่งถึงสอง ซองก่อนอาหาร สิบห้า นาที หนึ่งสัปดาห์รู้เรื่องครับ ใครมีปัญหาที่ว่ามาลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในลิงก์ bio ครับไปลุยกัน อายุ ยี่สิบห้า บวก Probiotic เลือกได้ตัวเดียวเลือกอะไรดีคะคุณหมออยากเริ่มทาน Probiotic ค่ะ สำหรับการเริ่มทาน Probiotic นะครับผมคิดว่าเป็นอะไรที่ถูกต้องเลยนะครับคือถ้าอาหารเสริมตัวแรกนะครับถ้าเราคิดอะไรไม่ออกแล้วเราอายุยังไม่ได้เยอะมากมายอะไรเนี่ยเช่น ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าเนี่ยนะอาหารเสริมตัวแรกที่ผมแนะนำเนี่ยน่าจะเป็น Probiotic นะครับและ Probiotic ที่ผมแนะนำสำหรับถ้าเป็นคุณผู้หญิงด้วยนะและยังมีเรื่องของประจำเดือนอยู่ควรจะเลือก Probiotic ที่มีเชื้อ Lactobacillus acidophilus สูงๆซึ่งตัวที่มีเชื้อตัวนี้สูงมากๆก็คือเนี่ยซองชมพูเนี่ยนะครับตัวนี้มี Lactobacillus acidophilus ที่แบบเฮ้ยเยอะมากๆนี่เห็นไหมตัวนี้เขาเขียน สิบเจ็ด นี่รู้ไหมสิบเจ็ดคืออะไร สิบเจ็ด คือมีเชื้อทั้งสิ้น สิบเจ็ด ชนิดนะครับสิบ ชนิดเป็น Probiotic อีก เจ็ด ชนิดเป็นพรีไบโอติกพรีไบโอติกคืออาหารของ Probiotic แปลว่าท่านไม่ต้องไปซื้อพรีไบโอติกมากินแล้วท่านก็กินซองนี้ซองเดียวนะครับก็เหมาะเลยนะครับมันได้หลายระบบแหละทั้งขับถ่ายเอ่ยทั้งเรื่องผิวเอ่ยทั้งเรื่องอะไรเอ่ยแต่ที่เด่นๆเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับประจำเดือนตกขาวพวกนี้เขาจะเด่นมากนั่นเองวันละ หนึ่งถึงสอง ซองก่อนอาหารประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีโอเคครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูครับไปลุยกัน